กราบครูบาอาจารย์ของตัวลูกเองและกราบขออนุญาตครูบาอาจารย์ของผู้ที่มีดวงสมพงษ์เข้ามาเจอคลิปนี้ เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราครูบาอาจารย์ของเรา ท่านต้องการจะสื่ออะไรกับเรา ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของผู้ที่มีดวงสมพงษ์เข้ามาเจอคลิปนี้ก่อนดูว่าครูบาอาจารย์ต้องการจะสื่ออะไร ดูว่าผู้ที่เข้ามาเจอคลิปนี้เป็นใครกัน ขออนุญาตค่ะ หากทำการใดที่เป็นการล่วงเกิน ขออภัยไว้ล่วงหน้า เจ็ดไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ รู้จักการที่ปกป้องตัวเอง เดี๋ยวขอเปิดก่อน ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ ใบต่อไป Magician คุณเป็นคนที่มีความรอบรู้ เก่งหลายด้าน เป็นผู้ที่มีพลังพิเศษ เป็นนักพูดก็ได้ เป็นคนที่พูดโน้มน้าวได้เก่ง เป็นนักวิชาการก็ได้ นักวิจัยก็ได้ เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสพิเศษ เป็นหมอดูได้ อันนี้คือตัวตนของคุณนะคะ ที่เข้ามาในวันนี้ เจ็ดไม้เท้า The Magician อันนี้เป็นคนที่ครบธาตุดินน้ำลมไฟครบเก่งทุกทาง ต่อไป สองเหรียญ ดูเหมือนคุณกำลังที่ต้องการที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ต้องการที่จะเลือก หรือกำลังคิดจะเลือกทำอะไรบางอย่าง หรือบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะของการหมุนเงินอยู่ อาจจะมีการเงินติดขัด กำลังปรับสมดุลในตัวอยู่ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานว่าจะหาอะไรทำเพิ่มดีไหม หรือจะเปลี่ยนงานดีไหม แต่ดูว่าคุณก็เป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด และยังเป็นคนที่รู้จักรักตัวเองด้วย รู้จักการปกป้องตัวเอง Judgment ดูว่าบางท่านอาจจะรอฟังผลอะไรอยู่ หรือรองานอยู่ หรือบางท่านอาจจะร้องขอ พรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใดๆก็ตาม กำลังรอโอกาสอะไรอยู่ อ้อ The Hierophant คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่องค์ใหญ่ด้วย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นองค์ใหญ่ด้วย อาจจะเป็น เทพผู้ยิ่งใหญ่ หรือใดๆ แต่คือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ ขออนุญาตเปิดเพิ่มขยาย 10 ดาบ 10 ดาบเข้ามา 10 ดาบ ที่ผ่านมาคุณอาจจะ เจ็บมาเยอะ ที่ผ่านมาอาจจะ เจอเรื่องอะไร เรื่องราวอะไรมาเยอะ บุคคลที่เข้ามาในคลิปนี้ ที่ผ่านมาอาจจะเจอวิบากกรรมหนักหนาสากันมาเยอะเลย แต่มันได้จบลงแล้ว ที่ผ่านมามันทำให้คุณเป็นคนที่ รู้จักรักตัวเอง ก่อนนั้นอาจจะรักคนอื่น ไม่ปกป้องตัวเอง แต่มาวันนี้คุณรู้จักการปกป้องตัวเอง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่ง และตอนนี้คุณรู้จักในการปกป้องตัวเอง กับสภาพปัจจุบันนี้คุณอาจกำลัง บางท่านอาจจะกำลัง วางแผนทาง เรื่องการเงินอยู่กำลัง balance เรื่องการเงินอยู่ อันนี้นะคะกำลังรอผล อันนี้คือมันจบลงแล้ว มันจบลงแล้วในกรณีที่ผ่านมาในอดีต คุณเจ็บมาเยอะ เจอเรื่องราวมาเยอะ มาขยายตัว 7 ดาบ ว่าทำไมคุณถึง รักตัวเอง เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเจ็บมาเยอะ ที่มาขยาย ใบต่อไป ราชินีพระจันทร์ High Priestess ราชินีพระจันทร์ คุณเป็นคนที่มีเซนส์เลย มีเซนส์ มีเซนส์ เป็นคนที่มี sixth sense ที่แม่นยำ เส้นทางนี้มาคู่กับ The Magician นี้มาในศาสตร์ของ พลังพิเศษได้เลย คุณมีทั้งสองด้านเนาะ มีทั้งด้านขาวด้านดำในตัวคุณเอง มีทั้งมีทั้งความลับ มีทั้งความลับในตัวหรือความลับในอดีตของคุณ ที่คุณไม่อาจจะบอกใครได้ ทำให้คุณเจ็บปวด อันนี้มาคู่กันเลย อันนี้เป็นดวงของคนที่มี sixth sense พิเศษนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ย เป็นสายพลังงานได้ สองไม้ สองไม้เท้า สองไม้เท้า ให้วางแผนงานดีๆในการใช้จ่าย เป็นการที่ว่า มองไปข้างหน้ามองในอนาคต แล้วก็ให้วางแผนงานดีๆ ตั้งเป้าหมายแล้วก็มุ่งหน้าไป อันนี้คือก่อนจะทำอะไรคุณให้คุณตั้งเป้าหมายวางแผนงานดีๆ แล้วก็มุ่งไปข้างหน้า และปัญหาของคุณก็จะคลี่คลายได้ กำลังวางแผนทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย เหมือนกำลังวางแผน ทำอะไรบางอย่าง ไพ่9เหรียญขึ้นมา 9เหรียญขึ้นมา แล้วละคุณอาจบางท่านอาจจะร้องขอถึงความมั่งคั่งร่ำรวย อันนี้ อดีตคุณอาจจะเจอ วิบากกรรมอะไรมากมาย แต่ สิ่งที่คุณขอพรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้ โอกาสนั้น คุณจะได้ตามนั้น ให้คุณเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว10เหรียญ10เหรียญ10เหรียญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ให้พรคุณ แน่นอน นับจากนี้ไปชีวิตของคุณจะดีขึ้นสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำตัวคุณ สิ่งที่คุณขอพรจะเป็นไปตามนั้นชีวิตของคุณจะดีขึ้นบางท่านอาจจะได้แต่งงานบางท่านอาจจะได้รับมรดก คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น มีกินมีใช้มากขึ้น สิ่งใดๆที่คุณได้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ให้คุณเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ของคุณ คุณจะได้ตามที่คุณขอ เป็นสายพลังงานนะคะที่เข้ามาเนี่ย พลังงานของคุณ เป็นคนที่มีบุญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่องค์ใหญ่ด้วย ที่ผ่านมาคุณได้รับใช้วิบากกรรมเก่ามามาก ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมามาก เพื่อยกระดับจิตวิญญาณ ยกระดับพลังงาน ชีวิตของคุณ นับแต่นี้ไปไม่ลำบากแน่นอนค่ะ จะดีขึ้น ชีวิตจะดีขึ้น เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่ม ว่าครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณต้องการจะสื่ออะไรกับคุณ อันนี้คือตัวตนนะคะ ตัวตนของผู้ที่เข้ามาในวันนี้ เป็นคนเก่ง เป็นคนรอบรู้ เป็นคนที่มีเซนส์พิเศษ มีครูบาอาจารย์องค์ใหญ่คุ้มครอง ในอดีตนี่ ผ่านวิบากกรรมมามากมาย เรามาเปิดไพ่แม่มด ดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของผู้ที่เข้ามาในวันนี้ต้องการจะสื่ออะไร กับเจ้าของคลิปที่เข้ามาวันนี้ ขอครูบาอาจารย์โปรดชี้แนะแนวทาง ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของผู้ที่เข้ามา มาดูกันเปิดไพ่เหมือนเดิม แปดเหรียญ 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 สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณขยันและทุ่มเทให้มากขึ้น เมื่อกี้ตัวตนอาจจะกำลังหมุนเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยบอกให้ขยัน อันนี้ สามดาบ ท่านรู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้าง คุณอะเสียใจผิดหวังมาครั้งแล้วครั้งเล่า ให้คุณนำมาเป็นบทเรียน เนี่ยเห็นไหม มีหนังสือตั้งอยู่เป็นบทเรียน ผิดหวังมาครั้งแล้วครั้งเล่า ท่านเห็นอยู่ ท่านดูคุณอยู่ ถูกทำร้ายจิตใจมาสารพัด ที่ผ่านมา ห้าถ้วย นี่ไง ผิดหวังจริงด้วย เศร้ามาตลอด ห้าถ้วย คุณได้สูญเสีย ที่ผ่านมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นมาตลอดว่าคุณได้พบกับความสูญเสีย บางท่านได้เจอบททดสอบแห่งความเสียใจสูญเสียมาตั้งแต่ในวัยเด็ก เสียผู้นำครอบครัว เสียคนรัก บ้านแตกแยก แยกทาง คือทำให้คุณเป็นคนที่แกร่งมาตั้งแต่ในวัยเด็ก อันนี้คุณได้เจอบทเรียนมาสารพัด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ ท่านเห็นว่าคุณเจออะไรมาบ้าง ท่านจะบอกอะไรกับคุณเนี่ย ท่านอยากจะบอกอะไร สองดาบ ที่ผ่านมาหรือ แม้กระทั่งถึงในวันนี้บางท่านอาจจะเคยเจอเรื่องกับการจนมุมแบบขยับตัวไม่ได้ บางทีการทำงานก็อาจจะไม่ก้าวหน้าทั้งที่คุณก็เป็นคนเก่งนะ เหมือนกับ อยู่ผิดที่ผิดทาง ขยันผิดที่ ทำงาน10 ปีก็ไม่สำเร็จ เนี่ยเป็นเป้าให้เขาเล่นงาน ใบหนึ่ง 8ถ้วย 8ถ้วย การจากลาการทอดทิ้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำให้คุณออกมาจากตรงนั้น ออกมาจากความเศร้า ออกมาจากความผิดหวัง หรือออกมาจากสังคมที่ ไม่ทำให้คุณเติบโต สังคมที่ดับแสงคุณ ทั้งที่คุณเป็นคนเก่ง เหมือนจะถูกกดไว้ ถูกดับแสง ท่านบอกว่าอย่าเสียเวลา ให้พิจารณาดูเอาว่า จะออกทางกายหรือออกทางใจ บางท่านอาจจะออกทางกายไม่ได้ ก็ให้ออกทางใจ ปลดปล่อยตัวเองออกจากโซ่ตรวน หรือออกมาจากทั้งสองอย่างเลยทั้งทางกายและทางใจ อันนี้แต่ละคนต้องพิจารณาและลิงก์กับเหตุการณ์ของตัวเองเอานะคะ ให้คุณเดินออกมาจากตรงนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้แนะให้คุณเดินมาออกมาจากนั้นตรงนั้น เดี๋ยวขอขยายเพิ่มเติมก่อน เนี่ย ให้ขยันและทุ่มเท รู้ว่าคุณผิดหวังมาเยอะ คุณน่ะเป็นคนที่ขยันและทุ่มเทในการทำงาน คุณเป็นคนที่ขยันและทุ่มเทในการทำงาน แล้วก็เป็นคนที่ผ่านมาคุณผิดหวังมาเยอะ เจอวิบากกรรมมาเยอะ เศร้า ทั้งที่เรื่องงานก็จนแบบ เหมือนกับเจอทางตันไปต่อไม่ได้ ใหญ่เพิ่มเติม Judgment Judgment คุณจะได้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามา นับจากนี้ไป ให้คุณรอ ให้คุณคอยฟังสัญญาณให้ดี คุณจะได้โอกาส คุณจะมีโอกาส ได้โอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณรอฟังสัญญาณให้ดี สองถ้วย อันนี้ บางท่านอาจจะได้พบคู่รัก อาจจะได้พบคู่รักคนถูกใจหรือได้พบกัลยาณมิตรที่ดีจะนำพาคุณไปสู่แสงสว่างแห่งชีวิต พร้อมที่จะฮีลใจคุณ คนไม่มีแฟนไม่มีคู่ก็อาจจะได้พบคู่ หรืออาจจะได้พบเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีหุ้นส่วน ธุรกิจที่ดี มีการสังสรรค์กัน อันนี้ ได้พบ คู่รักหรือพบแสงสว่างมันมีแสงพุ่งมาตรงนี้แสง เด็กไม้เท้าจะได้ข่าวดี ให้คุณมีความกระตือรือร้นให้เลิกเศร้า ลุยไปข้างหน้า ให้คุณลุยไปข้างหน้า เลิกเศร้า การที่คุณจิตใจเศร้าสร้อยหงอยเหงา มันจะดึงดูดพลังงานทางลบมาสู่คุณ ดังนั้นคุณต้องปรับพลังงาน ให้คุณ กระตือรือร้น คุณจะได้รับข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้ อัศวินดาบ อย่าท้อให้คุณลุกขึ้นสู้ ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายมันจะมาลายหายสิ้นไป อันนี้คือเจอทางตัน ไปไม่เจอทางตัน จนมุมเจอทางตัน การงานไม่ก้าวหน้า หรือใดๆชีวิตไม่ก้าวหน้า ให้คุณ ลุกขึ้นสู้อย่าท้อ ให้มีความกระตือรือร้น Nine of Pentacles Nine of Pentacles ความมั่น ความรวยมั่นคง มั่นอะไรนะ มั่งคั่ง ความมั่งคั่งร่ำรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ปลายทางของคุณ นับจากนี้ไปต่อจากนี้ไป คุณจะ มั่งคั่งร่ำรวยตามที่คุณได้ขอพรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนมา confirm เหมือนเมื่อกี้เราก็เปิดได้9เหรียญ อันนี้ก็ได้9เหรียญอีกแล้ว จากที่คุณได้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า สาธุ สาธุ ขอให้ลูกรวยทีเถิด ขอให้การเงินไม่ข้องขัด คุณจะได้ตามนั้น แต่คุณต้อง action อย่านอนอยู่เฉยๆ อย่าอยู่นิ่งๆ ให้ออกจากความเศร้าหมอง คุณมีสมบัติรออยู่แน่นอน ให้ออกจากความเศร้า อันนี้เป็นบทสรุป ของท่านที่เข้ามาในวันนี้ รอดูว่า จะเป็นยังไงต่อไป แต่อย่านั่งนั่งนอนนอนรอนะคะ ในไพ่นี้ก็บอกแล้วว่าให้คุณน่ะ กระตือรือร้นตื่นตัว แล้วก็ฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคต่างๆ และคุณก็จะพบ กับ สิ่งที่คุณได้อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ขอพรท่านไว้ ท่านให้คุณตามนั้น แน่นอน ได้รับโอกาสเนี่ย การที่คุณจะได้รับโอกาสเนี่ย คุณต้องมีจิตใจที่ร่าเริงสดใสด้วย บางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นมาสักที เราก็ต้องดูว่า จิตใจของคุณปิดอยู่หรือเปล่า จิตใจของคุณหมองหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องปรับจิตใจนิดนึง ถ้ายังหมองอยู่มันก็อาจจะไม่ได้เข้าไปตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้กระตือรือร้นให้ทำจิตที่ร่าเริง เห็นไหม โอเค สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับผู้ที่มีดวงสมพงษ์เข้ามา เจอกันใหม่คลิปหน้า เคลียร์พลังงาน กับสวัสดีค่ะ ขออนุญาตลาในวันนี้ก่อน